สวัสดีครับ พบกับช่อง Thai English Vocab วันนี้อยู่กันที่episode ที่ 20 นะครับ เกี่ยวข้องกับ Conversation ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมครับ Can you please lower your voice a little? ช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมครับ Can you please lower your voice a little? ผมขอเอนเก้าอี้ไปข้างหลังได้ไหม Could I put my seat back? ผมขอเอนเก้าอี้ไปข้างหลังได้ไหม Could I put my seat back? จะปิดไฟข้างบนหัวได้ยังไงครับ How can I turn off the overhead light? จะปิดไฟข้างบนหัวได้ยังไงครับ How can I turn off the overhead light? ขอผ้าห่มหน่อยได้ไหม Can I have blanket, please? ขอผ้าห่มหน่อยได้ไหม Can I have blanket, please? เวลาท้องถิ่นตอนนี้กี่โมงแล้ว What is the local time now? เวลาท้องถิ่นตอนนี้กี่โมงแล้ว What is the local time now? ขอผ่านทางหน่อยได้ไหม Can I get through, please? ขอผ่านทางหน่อยได้ไหม Can I get through, please? คุณมีอะไรที่ลดอาการเมาเครื่องบินไหม Do you have something for air sickness? คุณมีอะไรที่ลดอาการเมาเครื่องบินไหม Do you have something for air sickness? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Where is the lavatory? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Where is the lavatory? ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย I am feeling sick. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย I am feeling sick.
คุณมีเสิร์ฟหรือไม่ Are you serving on board? คุณมีเสิร์ฟหรือไม่ Are you serving on board? ฉันจะได้รับประทานอาหารตอนกี่โมง What time do I have the meal? ฉันจะได้รับประทานอาหารตอนกี่โมง What time do I have the meal? คุณช่วยเรียกแอร์โฮสเตสให้ได้ไหม Can you call an air hostess? คุณช่วยเรียกแอร์โฮสเตสให้ได้ไหม Can you call an air hostess? คุณมีให้ฉันบ้างไหม Have you got any? คุณมีให้ฉันบ้างไหม Have you got any? ฉันขอได้ไหม Can I have? ฉันขอได้ไหม Can I have? ที่นั่งของฉันอยู่ไหน Where is my seat? ที่นั่งของฉันอยู่ไหน Where is my seat? จบแล้วนะครับสำหรับ Conversation ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ